สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนมาก่นดอกกระเจียวไปส่งเพิ่นเด้อพี่น้อง ยายจีนมีออเดอร์สั่ง ยายจีนขายเหง้าละ 10 บาท 12 ต้น 100 พี่น้อง ผู้ใดต้องการสั่งได้ เพิ่นน่ะมีออเดอร์สั่ง มื้อนี้ยายจีนเลยมาขุดไปให้เพิ่น นี่ล่ะพี่น้อง เหง้าหนึ่งก็เลย เหง้าสองเหง้าละเป็นเหง้าหนึ่งก็ได้ พุ้นน่ะ ออกฮอดดอกพร้อม มีฮอดดอก มีฮอดข่าม่าน ปลูกปั๊บก็ได้กินปั๊บโลดพี่น้อง พุ้นน่ะ 10 บาทเด้นี่ ต้นละ 10 บาท ยายจีนขายบ่แพงดอก ยายจีนซื้อมาโลละ 200 พุ้นหัวมัน ขาย 12 ต้น 100 พี่น้อง ผู้ใดต้องการสั่งได้ ดอกมันก็มีซุมื้อพี่น้อง ผู้ใดอยากลวกกับป่นกับแจ่วกะสั่งยายจีนได้เด้อค่ะเด้อ บ้านยายจีนตาพอง บ้านดินทรายอ่อนนี่ล่ะ ผู้ใดต้องการปลูกกะโทรหายายจีนโลด เบอร์โทรยายจีนกะ 0892788414 0892788414 พี่น้อง เบอร์โทรยายจีน ผู้ใดต้องการสั่งได้เด้อ พุ้นน่ะ งามคือหยังนี่ ดอกกระเจียวยายจีน เดี๋ยวยายจีนสิพาย่างชมสวนมัน เก็บซุมื้อพี่น้อง ยายจีนเก็บซุมื้อ ได้มื้อละ 100 200 พุ้นน่ะ ปลูกไร่นาสวนผสม เคิ่งไร่นี่ล่ะ คันแม่น ปลูกแกมป่าขามส้มพี่น้อง นำร่องมัน ป่ามังกร ป่าผักหวานก็กำลังเอาในมันมาปลูกพุ้นน่ะ จักบักฮุ่ง จักหยังบ่อึด อิสานบ้านยายจีน จักข่า จักบักเขือ งามขนาดพี่น้อง ผู้ใดต้องการปลูกสั่งยายจีนได้ เบอร์โทรยายจีนก็ 0892788414 บ้านดินทรายอ่อนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านยายจีนตาพอง ผู้ใดต้องการก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อ